เยี่ยมชมด้วยอาการสงบ ห้ามเดินข้ามหลุมศพ ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามวิ่ง ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดเข้ามารับประทาน ห้ามจัดกิจกรรมทุกประเภท เศร้าไปเลยอ่ะ โอ้ยขนลุกค่ะทุกคน ขอให้ทุกท่านไปสู่สุคติ ถึงแล้วนะคะ museum ค่ะ ทำไมฝรั่งเขาชอบมาที่นี่ This is the door, yeah.
Lots and lots of graves.
This is the door. เนี่ยค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ฝรั่งเยอะมากมาเป็นทัวร์เลยอ่ะ ถามว่าทำไมเขาชอบมา ก็น่าจะมีชื่อญาติพี่น้องเขาอยู่ที่นี่ค่ะ ที่เป็นทหารนะคะ คริสต์ศักราช 1939 ถึง 1945 แผ่นดินซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสุสานนี้ เป็นสมบัติของประชาชนชาวไทย ได้อุทิศให้เป็นสถานที่พักตลอดกาลสำหรับทหารเรือ ทหารบก และทหารอากาศผู้ซึ่งได้รับเกียรติณที่นี้ค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ที่พักผ่อนตลอดกาลของผู้กล้าหาญนะคะ ถามว่าทำไมฝรั่งเขาชอบมาที่นี่ ก็นี่แหละค่ะ คือเหตุผล Peter, this one is Aussie
Right?
นะ Aussie.
A lot of Australians here.
Yeah.
A lot of very young ones too.
โอ้ จะบอกว่า เยอะแยะไปหมดเลย Australia ที่นี่ มีแต่เด็กๆ หรือว่าคนหนุ่มทั้งนั้นเลย เขาเป็นทหารผู้กล้าเนาะ ทหารกล้านะคะทุกคน จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ คุณปีเตอร์ใส่เสื้อหลากสีนะ คือเสื้อซักไม่ทัน เอามาสำรองให้แก เนี่ยค่ะ คือด้านหน้านะคะ มิวเซียม ที่พักผ่อนตลอดกาลของญาติพี่น้องเขานั่นเองค่ะ เนี่ยก็คงจะเป็นญาติของเขานะคะ ไปเอาดอกไม้มาให้ โอ้ เห็นใจเนาะ นานทีขนลุกเลยค่ะ เห็นเขาเอาดอกไม้มาให้ญาติพี่น้องเขาอะ ทำไว้อย่างดีเลยนะคะ เป็นเกียรติสูงสุดเลยเนี่ย แล้วต่างชาติเดินกันเต็มเลยนะคะ บ้างก็เป็นดอกไม้นะคะ นู่น ปีเตอร์เห็นญาติตัวเองบ้างไหมเนี่ย ได้ข่าวว่าลุงป้าน้าอาก็ มานอนพักผ่อนที่นี่เหมือนกัน Red Peace Center นะคะ Dead Runway Museum and Red Peace Center นะคะ เนี่ยค่ะ น่าจะมีอะไรหลายๆอย่าง น่าเข้าชมเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวต้องถามคุณปีเตอร์ก่อนว่าสนใจไหม ก็แต่งขาวนะ ขาวดำ ดีมากๆเลยค่ะ ให้เกียรติคนไทยนะคะ ของพี่ธนัทก็แต่งขาวดำมาหลายวันนะคะ วันนี้ไม่มีเสื้อใส่จริงๆค่ะ เห็นฝรั่งสองคนเนี่ยมันนั่งตรงหลุมฝังศพ ใช่หรือเปล่า น่าจะเป็นกระดูกไหมหรือยังไง เนี่ยค่ะ เขามีน้ำตาด้วยนะคะทุกคน น่าจะเป็น พี่น้องหรือว่าเป็นคนสำคัญในครอบครัวนะ เศร้าไปเลยอ่ะ โอ้ยขนลุกค่ะทุกคน ขอให้ทุกท่านไปสู่สุคติ มันเป็นอะไรที่ เห็นแล้วประทับใจนะคะ คือ เขามาหาญาติพี่น้องเขานะคะ ที่เป็นทหารผู้กล้านะคะ อันนี้ก็เป็นร้านขายของฝากนะคะ 25 25 30เป็นกระเป๋า โอ้ กระเป๋านั่นสวยด้วย 150 เอง สวยอ่ะ โอ้ยสวยสวยสวย